ค่ะพี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้นกับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ เพราะว่าเห็นบอสบอยศิริชัยค่ะออกมาโพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ บอกว่าหมดเวลาทนแล้วนะครับ บอยศิริชัยเอาจริงเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ ขุดวิจารณ์เรื่องส่วนตัวค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนส่งกำลังใจ ให้หนุ่มบอยแบบล้นหลาม เมื่อมีเกรียนคีย์บอร์ดขุดเอาเรื่องส่วนตัวมาวิจารณ์แบบไม่จบสิ้น แถมยังลามปามไปถึงครอบครัวจนทำให้เดือดร้อนอีกด้วย บอยถามกลับว่าต้องการอะไร โดยพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมายาวนานมาก แต่บอยศิริชัยไม่ได้ติดใจเอาความ แต่ ล่าสุดหนุ่มบอยศิริชัย ไม่ทนแล้ว โพสต์ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วิจารณ์เรื่องผลงานผมน้อมรับทั้งคำชมและคำติ แต่คอมเมนต์วิจารณ์เรื่องส่วนตัว และทำให้เกิดความเสียหายแก่ผมและครอบครัว ต้องการอะไรครับ ผมปล่อยมาตลอด จนเลย เถิดรับไม่ได้จริงๆ จากวันนี้ไปผมไม่ยอมแล้วนะครับ แฟนคลับต่างเข้าไปไฟช่วยเป็นจำนวนมาก นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ล่าสุดบอสบอยศิริชัย ได้ออกมาโพสต์ เรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะ กระแสของ หมอลำใจเกินร้อยค่ะ มีทั้ง เรื่องดีละกะทั้งบวกทั้งลบ แต่บอสบอยศิริชัยนี่เป็นผู้ชายเป็นผู้นำองค์กรที่เข้มแข็งและก็แกร่งมาก บ่เคยสิออกมา อ่าต่อว่าหรือออกมา อีหยังมากมายกับคนที่เขามาวิจารณ์จังสิเขามาแบบนี้ถือว่า เขามาก่อกวนนะคะเขามาก่อกวนใน บ้านของ เอ บี ค่ะแต่ล่าสุดค่ะ มันก็เกินไปค่ะเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวบ่สมควรอย่างยิ่งที่สิเขามาละลานเพิ่นถึงหมู่บ้านของเพิ่นแบบนี้นะคะ อ่าเรื่องนี้ กะบอสบอยได้ออกมาเตือนครั้งนี้สิบ่ยอมแล้วเด้ค่ะพี่น้อง สิบ่ยอมแล้วแต่ว่ากะสมควรแล้วล่ะค่ะพี่น้องคือว่าปล่อยมาโดนแล้วมีเรื่องจังซี่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่นก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน อ่า บาดที่นี่มันบ่เป็นแบบนั้นล่ะติค่ะยิ่งปล่อยก็ยิ่งลุกลามแล้วก็ยิ่งอ่าสร้างความเดือดร้อนให้ โตเพิ่นเองและก็ครอบครัว แต่ล่าสุดบอสบอยออกมาประมาณว่า เขามาละลานแล้วก็ เขามาวิจารณ์เรื่องส่วนโตเพิ่น แล้วก็ลามปามไปถึงครอบครัวเพิ่น สุดสิทนแล้วค่ะ ก็มี พี่น้องคนที่ฮัก แอนบอยนะคะ คนที่ฮักหมอลำใจเกินร้อยก็ส่งกำลังใจให้บอยศิริชัยรัวๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่า จัดไปเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันได้ใจไปอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะนะคะ โพสต์นี้เพิ่นก็ได้ออกมา บอกว่าจังสี่จัดการให้หนักเลยค่ะบอสค่ะ ผู้นี้เพิ่นก็บอกว่าจัดเลยค่ะกำลังใจให้นะคะ เอาจริงไปเลยค่ะจังสี่ค่ะพี่น้อง มันแบบว่าหลายคนเพิ่นก็ออกมาให้กำลังใจบอสบอยนะคะ ซึ่งบอยศิริชัยนี่ถือว่า เพิ่นเป็นผู้มีคุณธรรมอยู่แล้ว อ่าทางบอสบอยเนี่ยเพิ่นบ่เคยว่าสิไป เพิ่นให้เกียรติ เอฟ ซี พร้อม ทั้งซอแอนและบอสบอยเป็นคนที่รัก เอฟ ซี มาก อ่า ตามที่ผ่านๆมาตามที่ได้สัมผัสกับบอสบอยกับซอแอน เป็นคนบ่ถือเนื้อบ่ถือถือตัวอัธยาศัยดีมากค่ะพี่น้อง ค่ะ ล่าสุดยายสิทธิ์ก็ได้ไปพบเจอเพิ่นอยู่ที่งานเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ถือว่าบอสบอยกับซอแอนเพิ่นเป็นคนที่พี่น้อง เอฟ ซี หลากหลายค่ะ ไปขอถ่ายรูปกับเพิ่นเพิ่นก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะ คนที่ฮักคนที่แพงบอสบอยซอแอนจริงๆน่ะมีมากค่ะ แต่ก็มีบ่กี่คนที่ที่เขามาก่อกวนใน อ่าในจุดนี้ค่ะพี่น้องทำให้เกิดความเสียหาย ถ้าบ่เอาจริงก็บ่เข็ดบ่หลาบพี่น้อง เขามาอยู่หั่นหลายอ่าแบบนี้นะคะ สมควรอย่างยิ่งที่เฮาสิค้นหาเลยค่ะ ค้นหาใน Facebook ในหยังนี่ล่ะว่าเป็นไผแล้วก็จัดการเลยค่ะเฮ็ดให้เป็นเคสตัวอย่างเลยค่ะ ถ้าสนับสนุนหรือว่าติติงมาแบบว่าเออหมอลำใจเกินร้อย แสดงดีมากจังซี่เออบอสบอยสมควรปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้มันไม่สมควรสิเพิ่นน้อมรับพร้อมที่สิปรับปรุงค่ะ แต่นี่มันเลยเถิดเกินไปมันบ่ให้เกียรติแล้วค่ะ เขามาก้าวก่ายในพื้นที่ส่วนโตวของเพิ่นค่ะ เขามาให้สนับสนุนชื่นชมเป็นกำลังใจ มันก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง แต่นี่เขามาในพื้นที่ในหมู่บ้านเพิ่นแล้ว ยังมาก่อกวน ยังมาสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่นอีกก็บ่สมควรนะคะ พี่น้องค่ะค่ะให้เห็นใจเพิ่นชื่อว่า เพิ่นหมอลำทุกคณะค่ะ ตามที่ได้ไปสัมผัสมาค่ะพี่น้องกว่าเพิ่นสิมีมื้อนี้ได้ พี่น้องเอ้ยอยากให้ไปเบิ่งเด้อหลังเวทีนี่ เป็นตาลิโตนให้ยายสิเพิ่งจะไปสัมผัสมาแค่เปิดฤดูกาลมาสองสามมื้อนี่ไข้จับเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายสิทธิ์ก็ไป ไปเบิ่งไปดูแลลูกอยู่ทีมงานอยู่อีกวงหนึ่งนะคะ เป็นตาลิโตนฝนตกนี่ไหลสะสะเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจล่ะกะกลัวเพิ่นสิผลิตผลงานดีๆ ออกมาให้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แยงนี่ค่ะพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายจักเม็ดเลยค่ะกว่าสิคิดค้นคอนเทนต์กว่าสิคิดค้นว่าเราสิปรับเปลี่ยนตรงใดอันใดดีอันใดบ่ดีค่ะแล้วล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะอย่างกรณีนี้นะคะกรณีแบบนี้กับเพิ่งเมื่อวันที่อ่ายี่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะนี่แหละค่ะแค่นี้ก็มีค่ะเอาออกมาแบบว่าแทนที่สิให้กำลังใจเพิ่นที่ยายสิทธิ์เว้าอยู่นี่ค่ะบ่สมควรสิเข้าไปแบบติติงในการงานเพิ่นก็บ่ว่าหยังเพิ่นก็น้อมรับเพิ่นก็บอกมาแล้วแต่ว่านี่ลามปามค่ะบ่สมควรค่ะพี่น้องค่ะถ้าฮักหมอลำใจเกินร้อยกะจังเบิ่งค่ะพี่น้องถ้าสิเข้ามาแบบนี้ถ้าบ่มักแล้วก็บ่ต้องเบิ่งค่ะมันมีส่ำนั้นอย่าสะเข้ามาก่อกวนเพื่อสิให้เพิ่นอ่าเสียกำลังใจนะคะฝากถึง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนค่ะถ้าเฮาฮักในตัวศิลปินในอ่าหัวผู้นำองค์กรวงใดสนับสนุนเพิ่นค่ะให้กำลังใจเพิ่นกว่าเพิ่นสิคิดค้นคอนเทนต์กว่าเพิ่นสิคิดค้นอ่าบทใดบทใดออกมามันบ่แม่นแต่ส่ำนี้พี่น้องโอ้ยมันหลายอันหลายแนวกว่านี้กว่าสิออกมาเป็นอ่าสิ่งที่สวยงามออกมาหน้าเวทีให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ผู้เพิ่นอยู่เบื้องหลังน่ะพอแห้งแล้วค่ะพี่น้องได้สิทุ่มทุนสร้างก็บ่แม่นน้อยค่ะพี่น้องค่ะให้เห็นอกเห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆคณะค่ะแล้วล่าสุดค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะกะเป็นกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีค่ะสู้ๆค่ะพี่จับมือกันไปด้วยกันอย่างเหนียวแน่นนะคะผ่านฤดูกาลนี้ไปแบบสุดปังนะคะค่ะสุดท้ายนี้ยายสิทธิ์กะฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยค่ะสำหรับเปิดฤดูกาลใหม่ขอให้เฮงๆปังๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ